วันนี้เราจะมาสอนวิธีสร้างผนังในโปรแกรม Sketchup ค่ะ ทำยังไงไปดูกันเลย
เริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เปิดโปรแกรม Sketchup ขึ้นมานะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างขอบเขตขึ้นมา เราจะทำเป็นห้องนะคะ ก็คือใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ Rectangle ตัวนี้นะคะกำหนดห้องขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เกิดตัวขอบเขตของพื้นห้องขึ้นมานะคะ เป็นในรูปแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้คำสั่งตัวนี้เลยค่ะ เพื่อดึงวัตถุขึ้นมานะคะ อย่างพื้นห้องก็กำหนดขึ้นมาเป็น สิบ เซนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะสร้างผนังห้องกัน อันดับที่สองนะคะ ก็จะใช้เครื่องมือนี้นะคะ เครื่องมือลายตัวนี้ เพื่อกำหนดผนังของห้องขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อันนี้เราทำแบบง่ายๆนะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ ผนังมันดูไม่ค่อยเท่ากัน ก็ใช้ตัวนี้ดึงเพื่อให้ขนาดผนังมันดูเท่ากัน จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้โปรแกรม Push and Pull ตัวนี้นะคะ เพื่อดึงตัวผนังห้องขึ้นมา แล้วก็กำหนดความสูงค่ะ กำหนดขึ้นมาสัก สาม เมตรนี่นะคะ ก็เราก็จะได้ขอบเขตห้องนะคะ เราก็ได้ในส่วนของผนังห้องขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะเป็นตามจินตนาการของทุกๆคนเลยนะคะ ว่าอยากจะสร้างห้องแบบไหน เป็นมีผนังกั้นส่วนไหน เจาะหน้าต่างส่วนไหน เดี๋ยวในเรื่องเจาะในส่วนของช่องว่างหน้าต่างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเกร็ดความรู้ให้ทุกคนดูอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวอย่างให้ดูค่ะว่าที่เราทำจะออกมาในรูปแบบไหน อันนี้อย่างที่เคยสร้างไว้ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ อันนี้เรามีโปรเจกต์นะคะ ส่วนในเรื่องของประตูผนังอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะโหลดมาได้หรือเราจะสร้างเองก็ได้เช่นกัน เดี๋ยววันหลังเราจะมาสอนเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ